ครับ
สวัสดีค่ะ
ทราบข่าวว่าน้องภูมิมาจุดธูปขอเลขแล้วนะครับ ทุกคนรอคอยหลาย
คือ
หลายคนครับ
อันนี้น้องภูมิผมไปบ้านน้องภูมิเมื่อคืน
ครับ
น้องภูมิตอนแรกน้องภูมิบอกว่าจะจุดธูปวันที่15ผมถามตอนแรกว่าน้องภูมิให้เลข FC ไหม น้องภูมิบอกว่าเอาอะไรเร็วแท้เราเอาวันที่15เดี๋ยวน้องภูมิไปจุดธูปให้ พอผมไปเมื่อคืนเขาจับกระดาษมาแล้วก็เขียนให้ เขาจะมาจุดธูปตอนกลางคืนก็เลยรอไม่ได้
อืม
ก็เลยให้เขาเขียนให้ดีกว่าเขาก็เลยเขียนให้ เลยว่า น้องภูมิตัวนี้ น้องภูมิฝันหรือยังไงอันนี้ไม่บอกเดี๋ยวน้องภูมิเขียนให้เขาก็เขียนให้
อืม
ครับ
เขาเขียนให้เลย
เขาเขียนให้เลย แล้วก็คลิปผมถ่ายได้นิดเดียวบอกว่า อย่าถ่ายอย่าถ่ายเขาบอกอย่างนี้ผมเลยไม่ถ่ายถ่ายนิดเดียวครับ
อืม เขาไม่ให้ถ่าย
แต่น้องภูมิก็สอบได้ที่หนึ่งในห้อง
บอก
เขาได้ที่หนึ่งด้วยพี่
ครับ สอบได้ที่หนึ่งโดยเทอมนี้ในก็โชว์เลยเนาะอย่าเล่าเยอะ
โชว์เลยก็ได้ไอซี
อันนี้น้องเขียนเองนะผมไม่ได้เขียนผมเขียนไม่เป็นแบบนี้หรอก
ลายมือน้องภูมินะคะ
ครับ
ลายมือน้องภูมิ
25384
ครับ
น้องภูมินี่อยู่ชั้นปอะไรอายุเท่าไหร่คะ
โอ้ปอไหนบอก
อนุบาลน่าจะป
เด็กเล็กเหรอคะ
หืม
ไม่
.1 ป.1 มั้ง
ป .1 ป.2แล้วแหละ
อายุน่าจะ
ใช่ใช่ที่ให้สามตัวตรงไหมงวดก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
926ครับเขาให้
คนเดียวกัน
คือน้องภูมินี่เลยนะคะ
926 ครับน้องภูมิ
น้องภูมิให้ตรง
อันนี้เดี๋ยวให้ดูรูปน้องภูมิดีกว่าเดี๋ยวบางคนเขาอาจจะไม่รู้จัก
โชว์น้องภูมินิดนึงนะครับหลายคนก็ถูกเลือกกับน้องภูมิอยู่
หลานพิทัศน์นะคะ เป็นหลานนะคะ
แบบนึงเดี๋ยวผมหา
เห็นว่าให้สามตัวตรงเป๊ะเลยงวดก่อนนู้น
นี่น้องภูมิ
งวดอะไรนะ งวดนั้นน่ะพิทัศน์สามตัวตรง
ดูหลายกล้อง
โอ้นี่น้องภูมินะคะ
ก็สอบได้ที่หนึ่งด้วยเทอมนี้
โอ้เก่งมาก
เขาให้926ถูก3ตัวแล้วก็งวดที่2เขาให้36แต่แ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ม่เขาไปซื้อได้036ก็ได้ประมาณ5ใบ
ผมแม่ก็ถูกลอตเตอรี่ถูกเกือบทุกงวดนะครับ
ครับถูกเกือบทุกงวดครับ
กับน้องภูมินะครับ
โอ้คือน้องให้โชคพ่อแม่ด้วย
ครับ
ให้
ให้โชคคนอื่นด้วย
ได้ครับ
ได้แล้วค่ะ
ครับผม
แต่ก่อนเราจะถ่ายน้องภูมิได้เนื่องจาก FC คอมเมนต์ด่า
ครับ
น้องก็เลยไม่ให้ถ่ายเลยเพราะน้องก็ดูคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่านออก
เขาอ่านออกครับเขาฉลาดเขา จากเขาเคยสอบตั้งแต่ป.1 มาได้ที่3ที่4ที่6แต่ปีนี้เขาได้ที่ 1แล้วบอกเลขถูก3ตัวงวด926งวดที่2เขาให้36กับ838เนาะมันออก036เลขท้าย
ได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่งวดนี้เขาเขียนให้เลย เขียนให้กับมือเลยโดยไม่ต้องจุดธูป
เขาเขียนให้เลย เขาเขียนให้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับเขียนให้เลยแล้วนั่งกับรึงเหมือนหลวงปู่เลย
นี่
บ่
นั่งกำดึง
นั่งกับเปรบ่
กับนั่งกับเล
นั่งกับอู
นี่เขามีเซนส์ไหมคะพี่
มีเส้นตั้งแต่เล็กนะฮะ
มีเซนส์
อันนี้ตั้งแต่เขาเกิดมาเลยครับพูดได้บอกเลขถูกทุกงวดไอ้เกือบทุกงวด
เขา โอ้ตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่เล็กๆ
อ๋อลูกศิษย์หลวงปู่สวง
เขาเกิดพร้อมบวงสรวงกระท่อม อย่าโชว์เยอะเนาะ
อ๋อ
ครับโอเคครับ
ท่าน เดี๋ยว อันนี้อย่าว่าเลขผมเด้อเลขน้องภูมิ
เลขน้องภูมินะครับ
เลขน้องภูมิ
เขาจะเขียนชื่อของเขาไว้เลย เขียนวันที่เขียนตัวเลข แต่น้องจะชี้แบบนี้นะ
ชี้แบบไหนเนาะบัดนี้เนาะ
น้องจะชี้แบบนี้
ขี่ลงบ่
82 83 84 85
อ๋อชี้แบบนี้เลย
แต่เขาตี8อย่างเดียว
เขาเน้นที่8
อืม
ครับเขาเน้นที่
นะคะ
เน้นที่8
8ครับโอเคเนาะ
82 83 84
บางคนก็บอกว่าทำไมเราพิทัศน์แสดง
85
เล่าแทนน้องภูมิน้องภูมิคือไม่บอก
คือ ตอนช่วงนี้น้องภูมิเขาไปเล่นกีฬาครับ
อ๋อ
เขาเล่นวอลเลย์เขาชอบวอลเลย์บอล เขาชอบวอลเลย์แต่ น้องเขาไม่ได้แสดงเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ เขียนให้เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเขาจะเขียนให้เขาจะให้ถ่ายเขาจะแต่งเขาจะคุยเองอะไรเองทั้งหมดเลย แต่ทุกวันเขาไม่คุย
ตั้งแต่เจอคอมเมนต์ด่าใช่ไหม
เขาจะเอากระดาษเขียนให้เลยอย่างเมื่อคืนผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าน้องจะเขียนให้ไหม แต่เขาบอกว่า ถามว่าน้องเขียนเลขให้ไหมน้องก็เลยจับกระดาษมาแล้วก็เขียน ก็ถ้าดูในรูปผมถ่ายได้ประมาณ7 วิมั้ง
7 วิเขาไม่ให้ถ่าย
<laughs> ครับก็ไม่ให้ถ่ายเพราะว่าก็ไม่ถ่าย น้องภูมิไม่ให้ถ่ายหรอกเขาพูดอย่างนี้ผมก็
อืม
ฟื้นไม่ได้
ค่ะ
เลยไม่ให้ถ่ายเนาะประมาณนี้แหละเลขน้องภูมิ
จ้ะก็เอาแต่นี่แหละได้ตัวเลขเนาะ
ภูมิเน้นๆ
ครับได้ตัวเลขแล้ว
คอยได้ตัวเลขนี่ก็โอเคแล้ว
ครับ
ก็คือน้องให้โชคมาตลอดตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เขา คือพูดได้ก็ประมาณ1 ขวบกว่า ตอน1 ขวบผมขอเล่าคร่าวๆถ้า FC ที่ได้เคยมาหาหลวงปู่ตั้งแต่ ปี57หรือ58นี่แหละ อยู่101กับขอนแก่น มาปุ๊บน้องภูมิจะบอก เลขอันดับแรกก็คือ33แล้วก็926ที่ผมพูดกับช่องมณีเนาะวันนั้น
ค่ะ
ว่าน้องภูมิให้ครบรอบ926แล้วช่องมณีก็บอกว่าก็เหมือนเดิมเลยพี่926ก็เลยมา3ตัว
ค่ะ
อันนี้ น้องเขียนให้แบบนี้แต่ก็ถ้าผิดถูกก็อย่าว่าน้องเนาะเพราะน้องก็ไม่ได้อยากดังอยาก
ไม่อยาก
อะไรคือน้องอยากเขียนให้ผมไปถามน้องก็ต้องเขียนให้แต่วันนี้เขา มาลอยกระทงเขาบอกว่าจะจุดธูปให้แม่เขา
อืมคืนนี้เนาะ
ครับแต่ผมขอให้น้องเขียนให้ก่อน
ค่ะ
ครับคือเขาเขียนตัวนี้ให้ก่อนแต่เลขธูปอะไรไม่รู้
อืม ค่ะ
ครับ
วันลอยกระทงมาดึก
ครับก็มีคนถามเยอะอยู่แต่ผมยังไม่ส่งให้รอดู YouTube ช่องคุ้มทรัพย์พญานาคแล้วก็ช่องมณี channel แล้วก็น้องหญิง
ไทยบ้านทีวี
ไทยบ้านทีวีแอดมินหญิงค่ะ
ครับไทยบ้านทีวีครับผม
แอดมินยิงนะครับมาเดิม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่
อันนี้ก็ขอ ขอบคุณช่องคุ้มทรัพย์พญานาคช่อง อะไรนะ
ไทยบ้าน
แอดมินหญิงก็ได้ค่ะ
แอดมินยิงและก็ช่องมณี channel ที่ได้มาถ่ายทำคลิป ตัวเลขน้องภูมิก็ดูแล้วก็ดูเป็นแนวทางนะอย่าว่าอย่าด่าน้องเลย ถ้าเลขผิดเลขถูกก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็ขอขอบคุณ ขุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ที่มาถ่ายทำทุกๆงวด
ทุกๆหน่วย
ครับแล้วก็ขอบคุณแอดมินที่ดูชมขอให้ท่าน มีโชคลาภร่ำรวยในงวดนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็
สวัสดีค่ะพี่ขอบคุณมาก
พี่ทัศน์นะคะก็ได้
ครับผม ใหญ่เลยไม่เลย
นำแนวทางนะคะของน้องภูมินะคะมาให้ นะคะท่านผู้ชมเนาะก็คือน้องไม่ได้มาเองนะคะน้องก็เขียนให้นะคะ เคยให้แล้วก็ถูก3ตัวด้วยนะคะกับน้องภูมินะคะ น้องไปโรงเรียนนะคะ FC
เขาบวชที่นี่เขาคลอดที่โรงพยาบาลวันที่1เขาคลอดวันที่1 กันยา
<coughs> ขออภัยนะคะติดคอ
ครับ1 กันยา
<laughs> ช่วงนี้แหบเสียงแหบนะเพราะว่า
พ.ศ. 2557
แพ้อากาศนะคะ
ก็
FC นะคะ
เห็นไหม
เสียงอาจจะแหบมาหน่อยนึงนะคะเป็นหวัดประมาณนี้เนาะ ค่ะก็
ครับ แบ่งปัน
แนวทางของน้องภูมิเนาะผิดถูกก็
พลาด งวด
ให้อภัยซึ่งกันและกันกันแล้วกันนะคะ FC นะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านทุนนะคะกับพิทัศน์นะคะก็ไม่สามารถที่จะพูดโกหกได้นะคะเพราะว่าอยู่กับองค์หลวงปู่สวง นะคะ ก็พูดตามที่ ฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะ พูดตามที่ฝันแล้วก็ตามที่น้องภูมิให้ด้วยนะคะพิทัศน์อยู่กระท่อมละสังขารก็ฝันนะคะ ฝันดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ อยากจะถามว่าทำไมฝันทุกงวดนะคะ ก็ เรื่องฝันนะคะมันก็ต้องมีฝันอยู่แล้วเนาะทุกงวดแล้วแต่เฉพาะคนนะคะ ค่ะก็ด้านหลังก็จะเป็น กระท่อม หลวงปู่ ที่เป็นไม้นะคะท่านผู้ชมเนาะไม้นะคะแล้วก็จะมีต้น มะขามนะคะ ต้นมะขามแอดมินก็เคยมองเห็นเลขนะคะแม่นๆนะคะแต่ก่อนเนาะ <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ FC เนาะ แอมกับไอหน่อยนะคะ เดี๋ยวแอดจะ เดินไปด้านหลังอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นมะขามนะคะกับต้น อะไรเนาะเนาะลืมแล้วนะคะ FC เนาะ มะกอกนะคะต้นมะกอก ที่เขาตำส้มตำมานะคะ คู่กันยืนนะคะยืนต้นคู่กันนะคะสองต้นนะคะด้านหลังกระท่อมนะคะ ค่ะแนวทางของน้องภูมินะคะก็3ตัว2ตัว นะคะดูให้จบนะคะดูให้เข้าใจนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับแนวทางของน้องภูมิที่แอดมินสัมภาษณ์พิทัศน์นะคะ ก็ขอให้เอาไปฟังดูแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่าน้อง เขาพูดยังไงนะคะกับพิทัศน์เนาะพิทัศน์ก็มาเล่าต่อนะคะค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ